คุณพูดจาเหมือนรู้อนาคตเลยอะ แต่เราสองคนก็เป็นคนเหมือนกัน คุณจะรู้ได้ไงว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับฉัน
ผมไม่ได้รู้อนาคตหรอก แต่ผมเรียนรู้จากอดีต อย่างที่คุณเคยบอกผมนั่นแหละว่าผมมันคือลูกเมียน้อย เพราะผมมีแม่เป็นเมียน้อยไง ผมถึงได้บอกได้เลยว่า อนาคตของคุณต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ว่าชีวิตของเราเนี่ยมัน แก้ไขได้เสมอนะ ผมยังเชื่อมั่นในความดีที่มีอยู่ในตัวคุณ ผมเชื่อว่าคุณจะต้องเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องหลังจากที่คุณได้เห็นว่า พี่พงษ์เนี่ยเลวร้ายขนาดไหน
อะไรคะ
สิ่งที่คุณเกดทิ้งไว้ก่อนตาย